ถุงใต้ตาเนี่ยไปถือว่าเป็นจุดที่ยากที่สุดของการฉีดฟิลเลอร์ใต้ตานะครับ สวัสดีครับหมอนิ้งนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงการแก้ไขปัญหาถุงใต้ตานะครับ อย่างตอนนี้เป็นเคสของคุณเอ็มถุงใต้ตาเนี่ยไปถือว่าเป็นจุดที่ยากที่สุดของการฉีดฟิลเลอร์ใต้ตานะครับ ต้องอาศัยการประเมินรูปหน้าด้วยนะครับว่าถุงใต้ตาแบบนี้ควรฉีดฟิลเลอร์ไหมหรือบางถุงใต้ตานะครับก็จะแนะนำว่าไปผ่าตัดเลย แต่ใต้ตาของคุณเอ็มนะครับอย่างเงี้ยเป็นสามารถฉีดฟิลเลอร์แล้วสามารถแก้ไขได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์โดยผมก็จะเติมเป็นเทคนิค Triology Lifting นะครับเฉพาะของที่ใจรักนะครับก็สังเกตเห็นว่าข้างที่เติมเนี่ยคือเราเติมฟิลเลอร์ไป support ตรงชั้นกระดูกนะครับชั้นไขมันแล้วก็ชั้นกล้ามเนื้อ แล้วก็เก็บชั้นผิวด้านบนๆเล็กน้อยนะครับจะเห็นว่าหลังทำทันทีหนึ่งข้างเนี่ยถุงใต้ตาดีขึ้นประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยพอฉีดฟิลเลอร์อีกข้างหนึ่งนะครับก็จะทำให้ถุงใต้ตาของคุณเอ็มเนี่ยดูดีขึ้นนะครับหน้าดูเด็กลงแล้วก็ดูไม่โทรมสำหรับใครที่มีปัญหาถุงใต้ตานะครับถ้ามาไม่รู้ว่าตัวเองเป็นปัญหาแบบไหนนะครับก็ลองมาปรึกษาใจรักคลินิกดูก่อนได้นะครับเรามีเทคนิคการฉีดฟิลเลอร์ในการแก้ไขถุงใต้ตาแบบนี้นะครับ
อย่าลืมนะคะ ถ้าฟิลเลอร์ต้องใจรัก